วิญญาณไม่ยอมรัก เสียงฝนโปรยลงมาตลอดทั้งคืน ต้นนั่งเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง มือยังคงกำโทรศัพท์แน่นเหมือนหวังว่าจะมีข้อความจากแป้ง แฟนสาวที่คบกันมาหลายปี แต่ความจริงที่เขารับรู้แล้วทำให้เจ็บจนแทบขาดใจ เธอนอกใจไปอยู่กับชายอีกคนที่เพิ่งรู้จักไม่นาน ทำไมต้องเป็นแบบนี้ เสียงคิดในใจดังวนซ้ำเหมือนคมมีดกรีดลึก ต้นรักเธอสุดหัวใจ แต่สิ่งที่ได้รับกลับคือการทรยศ เขาไม่รู้เลยว่าตอนนี้ แป้งกำลังอยู่ที่ห้องหรูของอามชายหนุ่มที่เธอเลือกไปอยู่ด้วยเพราะคิดว่าชีวิตจะสุขสบายกว่า แต่เพียงไม่กี่วันหลังย้ายไป แป้งก็เริ่มรู้ว่า อามไม่ใช่คนที่เธอคิด เขาอารมณ์ร้าย ดื่มเหล้าหนัก และมีผู้หญิงมากมายวนเวียน คืนนั้นเอง หลังจากมีปากเสียงรุนแรง อามตะโกนใส่หน้าเธอ และปิดประตูออกไปปล่อยให้แป้งอยู่คนเดียวในห้องที่เงียบสนิท ไฟบางดวงกระพริบเหมือนจะดับ เสียงบางอย่างเริ่มดังขึ้นมาจากมุมมืดของห้อง คล้ายเสียงลากเท้าเบาๆ แป้งพยายามบอกตัวเองว่าเป็นแค่เสียงลม แต่แล้วเสียงนั้นก็กลับใกล้เข้ามา กึก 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 พร้อมกับเงาดำสูงใหญ่ปรากฏตรงกระจกที่สะท้อนจากมุมห้อง ทั้งที่เธออยู่คนเดียว แต่เงานั้นกลับไม่ใช่เงาของเธอ เธอหายใจถี่ใจเต้นแรง มือเอื้อมจะเปิดประตู แต่เสียงหนึ่งกระซิบแผ่วๆที่ข้างหู ทรยศ ทำไมต้องทำแบบนั้น เธอหันขวับไป ไม่มีใครอยู่ แต่ประตูที่ควรจะเปิดออกกลับล็อกจากด้านในเอง เหมือนมีคนจับมันไว้ ไฟทั้งห้องดับสนิท เหลือเพียงแสงจันทร์ลอดเข้ามา เธอเห็นเงาคลานจากพื้นเข้ามาหา และมันไม่ใช่แค่เงา แต่มันมีมือ มีเล็บยาวดำสนิท เลื้อยขึ้นมาบนเตียงที่เธอนั่งอยู่ เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นทั่วห้อง เหมือนมีหลายคนแฝงอยู่รอบตัว เขาจะไม่กลับมาหาเธออีก ไม่มีใครรักเธอแล้ว แป้งกรีดร้องสุดเสียง ร่างกายสั่นเทา เธอไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร แต่มันจ้องมองด้วยดวงตาสีแดงเรือง และทุกคืนหลังจากนั้น มันจะกลับมา มันไม่เคยหายไป ไม่ว่าที่ไหน ด้านต้น หลังจากผ่านช่วงเสียใจ เขาได้เจอกับไมค์เพื่อนสนิทของแป้งที่คอยอยู่เคียงข้างเขาตลอด ไม่ปลอบด้วยคำสวยหรู แต่แค่รับฟัง เข้าใจ และอยู่ตรงนั้นให้ไม่โดดเดี่ยว วันเวลาผ่านไป ทั้งสองเริ่มยิ้มได้อีกครั้ง ความรู้สึกดีๆ ค่อยๆ ก่อตัวจนกลายเป็นความรักที่จริงใจ เมื่อแป้งทนความหลอนและการถูกทำร้ายไม่ไหว เธอกลับมาหาต้น น้ำตาคลอ อ้อนวอนขอโอกาสอีกครั้ง แต่สิ่งที่ได้รับกลับคือรอยยิ้มเย็นชา และไมค์ที่ยืนเคียงข้างต้น ต้นพูดเพียงว่า ผมให้อภัย แต่ผมไม่กลับไปเจ็บอีก แป้งมองภาพนั้นด้วยหัวใจแตกสลาย เธอพยายามตะโกนบอกว่าต้น คือคนที่เธอรักที่สุด แต่เสียงนั้นแผ่วลง เพราะเธอเห็นมันอีกครั้ง เงาดำที่ตามหลอกเธอ มันยืนอยู่ข้างหลังในเงากระจก จ้องมองเธอด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยว ก่อนเสียงกระซิบเดิมดังขึ้นชัดเจน กลับมาไม่ได้แล้ว เพราะที่ของเธอคือที่นี่ กับเรา ทันใดนั้น แสงไฟบริเวณลานจอดรถดับพรึบ ความมืดกลืนทุกอย่าง เงาดำนับสิบโผล่ล้อมรอบแป้ง เสียงลากเล็บกรีดกับพื้นดังระงม ต้นและไม้ได้ยินเพียงเสียงกรีดร้องสุดหลอน ก่อนทุกอย่างเงียบลง เหลือเพียงรอยเลือด และเงาดำที่ค่อยๆละลายไปในความมืด แป้งไม่เคยกลับมาอีกเลย และไม่มีใครพบศพของเธอ แต่ทุกคืนที่ฝนตก คนในละแวกนั้นจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ พร้อมเสียงกระซิบแผ่วๆ ขอโทษ ขอโอกาสอีกครั้งได้ไหม ต้นและไม้จับมือกันแน่น ทั้งคู่รู้ดีว่า บางอย่างยังวนเวียนอยู่ แต่สำหรับเขาและเธอมันคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่ต้องเดินต่อ ในขณะที่อีกคนติดอยู่ในเงามืดตลอดกาล